สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง by Han SEUNG-YEOP เทรนใหม่เกาหลี แผนหุบกลาง ไต่แรงดาวดำอย่างแน่น ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารแท็กติกดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แท็กติกนักเตะ ตำแหน่ง เอส ที ตั้ง เอ อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง ตั้งบุกไปที่สาม ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ตั้ง พี เอฟ สอง เอส ซี หนึ่ง ตั้งบุกไปที่สาม ตั้งรับไปที่สาม ตำแหน่ง แอล เอ เอ็ม และ อาร์ เอ เอ็ม ตั้ง เอส ซี สอง ตั้งบุกไปที่สาม ตั้งรับไปที่สาม ตำแหน่ง แอล ดี เอ็ม และ อาร์ ดี เอ็ม ตั้ง เอ เอส สอง ดี พี หนึ่ง ตั้งบุกไปที่สาม ตั้งรับไปที่สาม ตำแหน่ง แอล บี และ อาร์ บี ตั้ง เอส อาร์ สอง ตั้งบุกไปที่สาม ตั้งรับไปที่สาม ตำแหน่ง แอล ซี บี และ อาร์ ซี บี ตั้งบุกไปที่หนึ่ง ตั้งรับไปที่สาม แท็กติกทีม ตั้งรับ ให้รับแบบสมดุล ให้แนวกว้างตั้งที่ห้า ให้แนวลึกตั้งที่สี่ บุก ต่อบอลแบบส่งไกล ให้แนวกว้างตั้งที่สี่ ให้ในกรอบตั้งที่ห้า เตะมุมตั้งไว้ที่สาม ฟรีคิกตั้งไว้ที่สาม ระดับการเล่นแบบปกติครับ สำหรับแนวทางการเล่นของแผนนี้ จะเน้นการอัดหรือบีบตรงกลางให้แน่น เพื่อใช้สำหรับต่อบอล และเล่นในกรอบเขตโทษ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าการขึ้นเกมของแผนนี้ จะดันเอากองกลางเข้าไปในกรอบเยอะมากครับ บางทีในกรอบอาจจะมี สามถึงสี่ ตัวเลย เป็นออปชั่นในการจ่ายบอลแล้วก็เข้าทำได้ดีมาก ส่วนเกมรับเขาจะเลือกใช้แบ็ก เอฟ พี เยอะ ซึ่งต้องบอกว่าช่วยไล่กวดปีกอีกฝั่งได้ดีแน่นอนครับ เพื่อนๆลองดูในคลิปดูได้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับแนวทางการเล่นของแผนนี้ ใครที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองเล่นได้สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับ